ສະບາຍດີ LT Vision จีนเตรียมผลิตรถไฟรางเบาพลังงานใหม่ให้อาร์เจนตินาเป็นครั้งแรก ตามที่เราได้ทราบกันนะครับว่าประเทศจีนนอกจากจะมีโครงการ One Belt One Road ในการเชื่อมต่ออาเซียน เอเชีย แล้วก็ออกยุโรปนะครับ ตอนนี้ประเทศจีนยังได้ผลิตรถไฟนะครับ เป็นรถไฟรุ่นใหม่เลยให้กับประเทศอาร์เจนตินา และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ บริษัท CRRC ถังซาน ผู้ผลิตรถไฟความเร็วสูงรายใหญ่ของจีน ประกาศลงนามในโครงการรถไฟรางเบาพลังงานใหม่ ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น จังหวัดจูจุยของอาร์เจนตินา ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่รถไฟรางเบาพลังงานใหม่ของจีน จะถูกนำไปใช้ในระบบขนส่งสาธารณะของอาร์เจนตินา บริษัทได้เผยครับว่ารถไฟขบวนนี้จะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถรองรับผู้โดยสารสูงสุด 72 คน พร้อมด้วยห้องคนขับทั้งสองฝั่งของรถไฟทำให้สามารถขับเคลื่อนได้ทั้งสองทาง นอกจากนี้ครับ รถไฟจะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม และใช้ประโยชน์สูงสุดจากแหล่งพลังงานแสงอาทิตย์ อันอุดมสมบูรณ์ในจังหวัดจูจุย เพื่อจัดหาแหล่งพลังงานสำหรับรถไฟ ควบคู่กับการตอบสนองความต้องการด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด ท่านฐานมู่ ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทได้กล่าวครับ ว่าบริษัทจะร่วมมือกับทีมงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดจูจุยอย่างใกล้ชิด เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ทางเทคนิค ฝึกอบรมบุคลากร และบำรุงรักษายานพาหนะ ท่านโจราโด โมเรส ผู้ว่าการจังหวัดจูจุย เปิดเผยครับว่าโครงการนี้จะช่วยพัฒนาไฟฟ้ารางเบาพลังงานใหม่ในอาร์เจนตินา รวมทั้งทั่วทั้งทวีปอเมริกาใต้ได้อย่างมหาศาล ก่อนหน้านี้ครับ บริษัทได้เคยส่งออกรถไฟดีเซลขนาดราง 1 เมตร ไปยังอาร์เจนตินาผ่านทางทะเลเมื่อปี 2015 แล้ว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี